เดตแพ็กเกจโปรโมชั่นของเครือข่าย AIS ในระบบเติมเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับแพ็กเกจประจำเดือนมีนาคม 2566 ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนแพ็กเกจโปรโมชั่นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญว่าโปรโมชั่นจะเน้นมาทางด้านของการใช้งานแพ็กเกจแบบ 5G แล้วก็จะเป็นตัวที่จำกัดปริมาณการใช้งานนะครับ แล้วก็เมื่อเราเล่นครบกำหนดตามปริมาณที่เขากำหนดเอาไว้แล้ว ความเร็วก็จะลดลงเหลือ1เมกะบิต per sec ไม่อั้นทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นมันยังเป็นไม่อั้นอยู่นะครับ แต่ความเร็วก็จะลดลงเหลือ1เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed จนกว่าจะครบ 30 วันของแพ็กเกจนะครับ เรามาดูตัวที่เป็นตัวแรกกันก่อนนะครับ ก็คือ 20 เมกะบิตไม่ใช่ครับ เป็น 20 กิกะไบต์นะครับ หรือ 20 GB อันเนี้ยเป็นส่วนของการใช้งานที่เป็นของ 5G นะครับ แล้วก็เมื่อเราเล่นครบจำนวน 20 GB แล้วเนี่ย ความเร็วก็จะลดลงเหลือ 15 เมกนะครับ เมื่อเหลือ 15 เมกไม่อั้นปุ๊บเนี่ย ก็จะให้เราใช้งานได้อีก 70 GB เมื่อครบ 70 GB แล้วความเร็วก็จะลดลงเหลือ 1 เมกะบิต per sec ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ ก็คือ 5G 20 GB แล้วก็ 4G อีก 50 GB นะครับ มันก็รวมทั้งหมดเป็น 70 GB นะครับในราคา 300 บาทนะครับ 30 วัน อันนี้แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วย แล้วก็ดูแพ็กเกจเกี่ยวกับ Play Family ของ AIS Play ได้ด้วยนะครับรหัสในการกดเนี่ยดอกจัน 777 ดอกจัน 9231 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเน็ต 5G เนี่ยจำนวน 10 กิกะไบต์หลังจากนั้นก็จะลดลงเหลือ 15 เมก เมื่อเป็นความเร็ว 15 เมกเนี่ยเราก็จะได้เล่นเน็ตอีกประมาณ 50 GB เมื่อครบ 50 GB แล้วนะครับ ความเร็วก็จะลดลงเหลือ 1 เมกะบิต per sec ทันที เพราะฉะนั้นก็รวมๆแล้วอยู่ที่ประมาณ 60 GB นะครับของการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่เป็นแบบจำกัดปริมาณนะครับ หลังจากนั้นก็จะลดลงเหลือความเร็ว 1 เมกะบิต per sec ในทันทีนะครับ ไม่อั้นนะครับ 1 เมกไม่อั้น แล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยนะครับ ราคา 250 บาท นาน 30 วันนะครับ แล้วก็แถมแพ็คของ Play Family สำหรับคนที่เป็นกล่องของ AIS Play นะครับ รหัสในการกดสมัครดอกจัน 777 ดอกจัน 9230 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ นี่คือแพ็กเกจที่มีตัวแถมที่เป็นโทรฟรีทุกเครือข่ายมาให้กับเราด้วย มี 2 ราคา 2 ตัวนะครับ ก็คือ 250 บาทกับ 300 บาท ทีนี้เรามาดูอีก 2 ตัวด้านล่างนะครับ ก็คือตัวที่เป็นเน็ตอย่างเดียวนะครับ ไม่มีโทรฟรี มันจะจำกัดปริมาณด้วยเหมือนกันนะครับ 10 GB แล้วก็เมื่อครบ 10 GB ความเร็วก็จะลดลงเหลือ1เมกะบิต per sec ทันที ไม่อั้นไม่ลด speed 1 เมก แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ 5 GB เมื่อเล่นครบ 5 GB แล้วความเร็วก็จะลดลงเหลือ1เมกไม่อั้นไม่ลด speed ทันทีเช่นกันนะครับ เรามาดูตัวที่เป็น 10 GB กันก่อนนะครับ 10 GB เมื่อเล่นครบแล้วความเร็วก็จะลดลงเหลือ1เมกะบิต per sec ไม่อั้นทันที ในราคา 200 บาทนาน 30 วันนะครับ ไม่มีโทรฟรีใดๆทั้งสิ้นเฉพาะเน็ตอย่างเดียว กดรหัสดอกจัน777ดอกจัน7609ดอกจัน117010สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ ต่อมาอีกตัวหนึ่งก็คือ 5 GB 5 GB เมื่อเล่นครบแล้วความเร็วก็จะลดลงเหลือ1เมกะบิต per sec ไม่อั้นทันทีนะครับ ราคา 150 บาทนาน 30 วันนะครับ เป็นเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี กดรหัสดอกจัน777ดอกจัน7608ดอกจัน117010สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ นี่คือของ AIS ในระบบเติมเงินที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ เป็นเบอร์ใหม่นะครับ แล้วก็ย้ายค่ายเบอร์เดิมที่เป็นระบบเติมเงินเท่านั้นนะครับ เฉพาะระบบเติมเงินเท่านั้น AIS One to Call หรือ AIS ระบบเติมเงิน เบอร์ใหม่นั้นเปิดเบอร์มาไม่เกิน 7 วันนะครับ ถ้าเกิน 7 วันไปแล้วก็สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นไม่ได้ แล้วก็ย้ายค่ายมานะครับ เมื่อขึ้นสัญญาณของ AIS ในระบบเติมเงินเนี่ยนะครับ ก็จะต้องรีบดำเนินการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นให้เสร็จภายใน 7 วันเช่นกันนะครับ ถ้าเกิน 7 วันไปแล้วมันสมัครแพ็กเกจไม่ได้นะครับ แล้วก็ ระยะเวลาก็คือจนกระทั่งถึง 31 มีนาคม 2566 หรือสิ้นเดือนมีนาคม 2566 นะครับ ซิมในราคา 50 บาท ซิมตัวไหนก็ได้ยกเว้นซิม 2 Fly นะครับซิม 2 Fly นี่เอามาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้นะครับ ส่วนซิมตัวอื่นๆ สมัครได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิม ซีดซิม โซเชียลซิมอีกมากมายหลายซิมนะครับพม่ากัมพูชาอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะเอามาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้ นะครับ77 จังหวัดทั่วประเทศไทยสามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมชื่นชอบตัวไหนชื่นชอบโปรโมชั่นอันไหนก็สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจกันได้นะครับ แล้วก็การโทรฟรีก็คือเหมือนเดิมโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาที ถ้าเกิดว่าส่วนที่เกินเนี่ยมันจะคิดเงินกินเงินนาทีละ 1 บาทของการกินเงินนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็โทรไปสักประมาณ14 นาทีแล้วค่อยวางหรือ 15 นาทีวางนะครับ อย่าให้เกิน 15 นาที ถ้าเกิน 15 นาที ส่วนที่เกินเนี่ยก็จะคิดเงินนาทีละ 1 บาทนะครับ 15 นาทีแรกฟรี 16 นาทีเป็นต้นไปนาทีละ 1 บาทของการกินเงิน เพราะฉะนั้นเขาคิดเป็นครั้งนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมง ตลอด 30 วันของแพ็กเกจที่ คุณผู้ชมสมัครนะครับ ถ้าจะเล่นน้อยๆนะครับ เราเล่นเน็ตน้อยๆเนี่ยเราเลือกสักราคา 250 บาทก็ได้นะครับ แล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วย เราจะได้เน็ตและก็โทรพร้อมๆกันไปด้วยนะครับ หรือท่านใดที่เอามาใช้เน้นโทรอย่างเดียวนะครับ ก็เลือกที่ราคา 250 บาท 30 วันนะครับ เราก็จะคุ้ม ถ้าเราไปเลือก 300 บาท มันก็จะสูงเกินไปนิดนึงนะครับสำหรับคนที่จะเอามาใช้โทรอย่างเดียว ก็ยังตอบโจทย์อยู่สำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นประจำเดือนมีนาคม 2566 นะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่าเนี่ยคุณผู้ชมลองกดแกล้งย้ายค่ายดูก่อนนะครับ ว่ามันจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นแบบไม่อั้นมีอีกหรือไม่ นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวที่เป็นเบอร์เก่าแล้วกดแกล้งย้ายค่ายเนี่ยมันยังมีอีกหรือไม่ตัวที่เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันยังมีอยู่ไหม เพราะว่าณปัจจุบันนี้คือเขาเริ่มที่จะปรับเปลี่ยนแพ็กเกจโปรโมชั่นเน็ตให้มารองรับระบบ 5G ซึ่งเน็ตระบบ 5G นั้นจะเป็นเน็ตจำกัดปริมาณการใช้งานทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งที่เขาให้เราใช้แบบไม่อั้นในปริมาณเน็ตจำกัด เน็ตไม่อั้นอยู่ที่1เมกะบิต per sec ไม่อั้นเนี่ยก็ถือว่ายังดีอยู่ แล้วก็เราก็พอที่จะเล่นเฟซเล่นไลน์ดู YouTube ได้นะครับ มันก็พอที่จะใช้ได้อยู่สำหรับความเร็ว1เมกะบิตไม่อั้น เมื่อมันครบลงมาเป็น 4G นะครับ อันนี้คือแพ็กเกจที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันในช่วงนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้สนุกกับการใช้งานแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ AIS ในระบบเติมเงิน หรือ AIS One Two Call 4G 5G 3G ก็สามารถที่จะดำเนินการสมัครกันได้เลยนะครับ และเจอกันใหม่ในครั้งข้างหน้าสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ